สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายที่คิดฮอดคิดถึงสุผู้คน พี่น้องป้องปายเพิ่นนะ <laughs> มาเว้าคือผู้เฒ่าโบราณเด้อเนาะพี่น้อง เอากะเป็นผู้เฒ่านั่นล่ะหันเว้าไปแล้วก็เลย พี่น้องครับไม่กินส้มนำกันครับส้มหยังวะติ อ่าเอิ้นกินส้มครับส้มตำบักหุ่งครับพี่น้องตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำบักหุ่ง นี่คือ ตำมะละกอนะครับ มากินตำบักหุ่งเส้นนำกันพี่น้องครับ ว่าหันอาจารย์คมไป บ้านม่วงพี่น้อง ไปเอากระเป๋าตังครับ แอปกระเป๋าตังไปไปขึ้นเอาของ มื้อละร้อยยี่สิบบาทได้นั่นได้นี่มาครับแต่ว่าเข้าเจ้าให้เป็นของมา ขนมาม่าแน่ขนขนอกขนมขนเครื่องดอกเครื่องดื่มมาครับ แต่ว่าเข้าเจ้าว่าให้ กะมีหลายอย่างอยู่ครับแต่ว่ากะเป็น ถ้ามันมีพวกอาหารแห้งก็สิดีครับนี่บ่มีครับเป็นมีแต่พวกขนมนี่ละพวกเครื่อง อ่าผงซักฟอกซักผ้าเลยล่ะพี่น้อง ก็เลยผ่านร้าน พ่อใหญ่วอนะครับร้านเจ๊วออืม มาพ่อเพิ่นกำลังคุยกันกับ เขาก็เคยเปเล่ คุยกัน การก้มได้เดเครื่องดื่มให้ขวดนึงเพิ่นแบ่งกันกิน ปาทิ้งก็บ่ได้ถือเงินไปครับมันวันบ่ได้ถือเงินไปดอกพี่น้องมันบ่มีเงิน ก็เลยว่าเจ๊ ขอเซ็นก่อนได้ไหมได้เลยผัวขาเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นแถมกล้วยมาให้พร้อมพี่น้องก็เลยเป็นว่า เมื่อมันบ่ถูกหวยก็ต้องเซ็นตำหุ่งเนี่ยพี่น้องครับ มาพี่น้องครับมากินส้มนำกันครับโอ้มาให้หลายแท้เนาะบัดที่นี่ เป็นไงว่ามาให้หลายแท้บัดที่นี่ อันนี้เป็น บักเขียครับ บักเขีย บักเขียบักเขียส่วนนี้เป็น ส้มผักครับพี่น้อง เป็นส้มผัก อ่า เขาเอิ้น ส้มผักกาชุบปี อืมอืมโอ้ยน่าจำบ่ได้ <laughs> มาพี่น้องมากินตำหุ่งเส้นนำกันครับ มื้อนี้เพิ่นตำเอง หลานสาวไปใส่บุพี่น้องเอีย เสียไฟดี พี่น้องครับผมเว้าเรื่องบักเขียนี่ครับขัดเป็นบักเขียขึ้นนะครับห่วย ขัดเป็นบักเขียขึ้นนี่กะทางพลุมกันนะ แมงวันตัวเก่า วานมือมรณะแล้ว อ่า บักเขียขึ้นนี่เอามาฝานฝานเออทุบๆครับพี่น้องบีบในอ่อนแล้วก็ล่างดีแล้วก็ บีบบักนาวใส่เอาเทียมปลาใส่ผงชูรสใส่กินกับป่นกับแก้วนี่โหขอทาเด้ สิว่าไปหาปลาอยู่มื้อนี้พี่น้อง มื้อวานนี่พาแม่ใหญ่เนื้อมื้อคืนนี่ครับเพิ่นเที่ยวพาว่าพาข่อยไปยามตรงแน่พุ่นนะ ตรงจังไหนเป็นสั่น <laughs> เอาสรุมไปวางไว้น้ำไหลน้องก็ออกมาตัวนอปลาเนาะ ถือปลาบูตัวนึง อันนั้นก็เพิ่นเอาหวิงรัดไว้ครับ ปลาบูตัวนั้นก็งูคักไปฆ่าเขเลอยู่ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นย้านผีหลอกนะพาข่อยไปแน่พุ่นนะ กินแล้วล่ะพี่น้องเขาครับเขาสวยกินแล้ว อืมแต่หลาย แล้วตำหลายคน กินบ่เหมือนดอก ผมผักกาดเจียวปี อืม เริ่มบดแล้ว มาเด้อพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ ในประเทศหรือว่าอยู่ดาวอังคารครับมากินตำบักหุ่งนำกัน อืม คุณเมากับปลัดมาเด้อ <laughs> ผู้อยู่ใกล้ อยู่บ้านดุงครับ เพิ่นว่าโทรศัพท์เพิ่น พัง ติดต่ออาจารย์คมบ่ได้นะขอเบอร์ไม่เอาละ <laughs> เบอร์อาจารย์คมครับพี่น้อง ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งสี่แปดเจ็ดศูนย์ห้าหก ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งสี่แปดเจ็ดศูนย์ห้าหกครับผู้ใดอยากแอดอุ้ย เป็นหมู่ทางไลน์กับมาครับสิไลน์สิเป็น ปลายปากกาพี่น้อง เพราะไงว่าผมเจ้าคือแดงถูกไหม พวกเฮา แดงเลยมันงอกเลยย้อมย้อมแล้วจังได ถือแดดจังไดสีแดงวะนี่แม่ ห่วยมันเป็นสียาย้อมผมเห็นหรอ แดงจริงคือ ปลาจีย้อมเดือนสงกรานต์เว้ย พี่น้องครับ ถ้าเว่าถึง ตำบักหุ่งเนี่ย แนวมักที่สุดจานก้มมักคือ สมัยก่อนครับ ย้อนไปเมื่อ ห้าสิบกว่าปีขึ้นหลังครับพี่น้องครับ ได้ปลาซิวมาเอามาตากแดดพี่น้องเอามาตากแดด ตากแดดแล้วที่นี่ เอามาวานลงจานตำบักหุ่งนี่พี่น้องเอ้ยกินกับแซ่บหลาย สมือคนก็บ่กล้ากิน ก้อยคือกันก็แซ่บคัก เยี่ยมแล้วพี่น้องมาที่เนี่ย เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว ไหวน้ำว่าพอนี้ว่าจังน้อยกันเก็บว่างั้น ฝากกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขคน ความเจ็บจะเตยความไข้จะมี คำอวยพรนี้เป็นอมตะไปแล้วพี่น้องเลย สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน มือนี้คลิปนี้พอมีอย่างครับแค่เอ้ยพี่น้องมากินตำหุ่งเส้นน้ำกันครับเอาอย่าค้ำกันนะ ได้พี่น้องบ๊ายบาย